สวัสดีครับทุกคนขอ
ดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะคะ วันนี้ที่
ช่อง เดี๋ยว ช่องที่สุ่ม skin ROV
เรียกชื่อไอ อาวีเร็วที่สุดในประเทศไทย
เร็วที่สุด ครับผมนั่นแหละเร็วที่สุดในประเทศไทยเลยครับขออภัยด้วยไม่ได้ทำคลิปหลายวันนะป๊าป๊าไปไหนมานะ
จำเสียงกัน
ฮะ ป๊าป๊าไปกลับบ้านต่างจังหวัดมานะครับโอเคก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะแต่ว่าวันนี้กลับมาชดเชยทุกกิจกรรมที่เราตกหล่นไปเลยนะครับโอเคกิจกรรมหลักของเราวันนี้จะเป็นร้านค้าพเนจรนะครับการันตีหนึ่ง skin ในสองเก้าเก้าคูปองนะเออ skin ที่จะได้ก็เดี๋ยวจะไปดูฮะ
สอง สองเก้าเก้า
ใช่ครับโอเคแล้วก็วันนี้จะมี
เก้าเก้า
เลือกรับ skin หนึ่ง skin ในราคาหกสิบเก้าบาทหรือว่าคุณจะซื้อเป็นแพ็คคู่นะครับในราคาเก้าสิบเก้าคูปองก็ได้นะฮะแล้วแต่สะดวกนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวนี้การ login นะครับมันก็แจกของดีนะคือมีหิน Evo Narcos กับหิน Evo Butterfly นะครับโอเคเริ่มเริ่มปล่อยแล้วเริ่มปล่อยเป็นของฟรีแล้วนะ ป่ะแล้วก็มีวงแหวนสุดหลอนอะไรสักอย่างการันตี skin ภายในสองร้อยห้าสิบคูปองนะครับเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูทุกอย่างเลยนะป่ะ เริ่มที่ อันแรกครับผม ตาอัญเชิญก้องก้องแก้งแก้งก่อนนะครับ
ถ้าหนึ่งบาท
อ๋อโอเคผมมีแคมเปญนะครับทุกคนนี่ผมอยากให้ชวนทุกคนฮะกดไลค์ให้หน่อยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมการไลค์หนึ่งครั้งนะเดี๋ยวผมจะให้ค่าขนมน้องไออุ่นนะหนึ่งบาทนะครับโอเคไหม อ่ะ มีไหมมีมุกไหมอ่ะไป
ถ้าหนึ่งบาท
ถ้าหนึ่งไลค์
ถ้าหนึ่งไลค์
ได้หนึ่งบาทฮะ
ถ้าสิบไลค์
ได้สิบบาทครับ
ถ้าห้าไลค์
ได้ห้าบาทครับโอ
ถ้าหกไลค์
ก็หกบาทครับพอแล้วนะโอเค happy
ถ้าแปดไลค์
แปดบาทโอเค happy แล้วนะได้พูดนะ มานี่ตาอัญเชิญนะครับหกสิบเก้าบาทแต่ถ้าซื้อแบบนี้สองตราคือเก้าสิบเก้าบาทครับแต่ว่าผมขอโทษด้วยผมต้องซื้ออันเดียวเพราะว่าผมขาดตราเดียวนะแต่ถ้าใครซื้อใครขาดสองก็ซื้อสองดีกว่าซื้อหนึ่งครับซื้อสองเนี่ยประหยัดไป สี่สิบคูปองเลยนะเออโอเคไปผมซื้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมแกะเลยนะครับ เนี่ยเสียดายอ่ะเสียดายจังเฮ้อแล้วผมก็จะแกะทิวเลนมานะครับเพราะว่ามันเหลือแค่อันสุดท้ายแล้วนะ นี
Kneel before your master.
่ โอเค หลังจากแกะเสร็จครับผมก็ยังจำได้อีกครับความจำดีเกินนะครับนี่มันมีตราอัญเชิญอันนี้นะครับของ Premier Pass นะมันเหลือแค่ไบรท์กับทิวเลนนะพอเราแกะพอเราได้ทิวเลนปุ๊บ เราก็มาแกะเอาไบรท์เลย
May the light shine upon us.
ยา
ตัวใหญ่อ่ะ
<laughs> เออเขาเรียกว่าไบรท์ค่ะ นี่มันแปลงร่างได้ด้วยนะ
อะไรอ่ะ
โอเค มาต่อกิจกรรมต่อไปครับ นั่นก็คือ ร้านค้าพเนจรนะ โอเค เดี๋ยวเราตัดมาอยู่ในหน้าร้านค้าพเนจรนะครับ ผมไปดูมาแล้ว ผมยังไม่มีรอเรียลนะครับ ยังไม่มีฉี่ แล้วก็เข้าใจว่าอเลสเตอร์กับลินดิสยังไม่มีทั้งคู่นะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้ไม่ค่อยได้เติม Valor Pass ครับ ร้านค้าพเนจรนี้อยู่ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม เอ้ย มกรานะครับ ไป เราไปดูลำดับขั้นครับ การันตีคูปองภายใน สองร้อยเก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสุ่มถึงแค่ สิบ ช่องพอครับ ช่อง สิบเอ็ด กับ สิบสอง เนี่ย ปล่อยมันไว้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้รอเลี้ยวแบบอยากได้จริงๆ จริงๆ ก็คุณก็ต้องเหมานะครับ แล้วก็ผมก็มองว่าค่อนข้างคุ้มเหมือนกันครับ หนึ่งพันสองร้อย คุณได้สาม skin นะ ถ้าคุณยังไม่มีทั้งหมดก็ถือว่าโอเค ไม่แย่ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถูกครับ มันไม่แพงไม่ถูก มันแบบเป็น rate กลางๆ ถ้าคุณต้องได้อยากได้ลอเรียวอ่ะ คุณถึงคุณจะเหมาวันนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะครับ ผมรอมันลดมากกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นเราสุ่มสิบช่องน้อยอุ่น กดไปสิบครั้งค่ะ ไป let's go อ่า ทีละครั้งลูก โอ้ย นี่ไออุ่นนะป้าอธิบายกติกาไออุ่นก่อน ถ้ามันลงช่องนี้ใช่ไหม ช่องนี้เป็นมุมเนี่ย ไออุ่นจะ happy มาก โอเคไหม สามช่อง อ่ะ ถ้าลงช่องอื่นไออุ่นทำหน้าเศร้านะ ดูดิ ลงช่องไหน โอ้ยเศร้า เอ้า ต่อ let's go เก้าคูปองไรอุ่น ครั้งที่สามใช้เก้าคูปอง โอ้ย ไม่ได้ นี่นี่ครั้งครั้งที่สี่ใช้กี่คูปองไออุ่น อ่านดิ
หนึ่งกับเก้า
หนึ่งกับเก้ารวมเป็นเท่าไหร่ สิบเก้าไง
สิบเก้าหนึ่งกับเก้า
เออ
นาทีนี้
เออ nineteen เลยไป ยาฮูเลย โอเค รอก่อน รอก่อน โอเค ลูกแก้ว ไป ต่ออีก เผื่อ เผื่อมีคุณผู้ชมเขาอยากรู้ว่า ไออุ่นอายุเท่าไหร่แล้วอะ ฮะ ไม่บอกอายุเหรอ บอกหน่อยไหม
โอ้ เอ๊ะ
โอเค โอเค อ่ะ ไม่บอกก็ไม่บอก ไม่เป็นไร สามขวบหนึ่งเดือน เอ๊ะ สามขวบสองเดือน
ทั้งว่าสั่งเลยนะ
เออ สามขวบสองเดือนนะคะ ด้วย อ้าว ไป อีกครั้งหนึ่ง let's go เออ แล้วไอ้ไออุ่นเรียนโรงเรียน โรงเรียนโรงเรียนอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ตาชานค่ะ
อ๋อ ลาซานนะคะ โอเคปะ ยังไม่ได้เรียนเลยลูก เดี๋ยวเข้าเรียนพฤษภานะ ไป แต่สอบติดแล้วใช่ไหม
ไม่อุ่นจะไปเมษา
อ๋อ อุ่นจะไปเมษา โอเค เมษา
ไม่ตอนแรกต้องเรียนเมษา
เอาเร็ว กดอีกทีนึง เอ้ย จะได้ไหม จะได้ไหม โอ้ ไม่ได้ น้อยอุ่น อ่ะ กดทีนึง ไอ้น้อยอุ่น ลุ้นนี่ รอเรียว ป้าอยากได้ตัวนี้นะ ทางซ้ายนะ รอเรียวนะ ไออุ่นกดให้ป้าหน่อยนะ เก้าสิบเก้า คูปองไป โอเค เรียบร้อยไม่ได้น้อยอุ่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป มาเราไปดูตราอัญเชิญนะครับ ก็ผมก็ยังไม่มีเลนดิสกับอเลสเตอร์นะฮะได้มาในราคากับสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองก็แอบแพงไปนิดหน่อยนะ โอเคถ้าได้รอเรียวแหละคุ้มเลยล่ะโอเคเงี้ย ไปเราก็ ไปอันไหนต่อนี่วงแหวนสุดหลอนนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไอ้นี่นะ นี่เขาบอกว่าการันตีสองร้อยห้าสิบ ต้องจ่ายสองร้อยห้าสิบคูปองนะถึงจะได้หนึ่ง skin นะครับ ไปน้องไออุ่นคราวนี้เป็นการวาดรูปนะ นี่เดี๋ยวขอดู skin ที่ได้รับในกิจกรรมนี้นะครับอาจจะมีองเมียวจินะครับมีแพนด้าโชกุนนะครับมีเยน่า เยน่าชื่ออะไรอ่ะ
ทุกคนต่างก็มีกรรม
ซากุเน่นะฮะ คิวเลนนะครับซากุเน่โรกเหมือนกันแล้วก็มีตัว อ่าซานิตนะครับ Kingdom Guardian นะครับโอเค ก็อันไหนก็ได้ครับไม่ได้ซีเรียสนะแล้วก็อาจจะได้ลุ้นกรอบ ซากุเน่กับกรอบโอเมจินะครับโอเคน้องไออุ่นวาดให้ป้าหน่อยอยากวาดรูปอะไรวาดเลยวาดวาดตรงนี้ใช้นิ้วชี้วาดนะ เอาละโอเคชุบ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 ปล่อยได้เลยถ้าวาดเสร็จแล้วปล่อยเลย let's go ลุ้นอ่า โอ้โหอีโมจิห้าไออุ่นกดสีส้มก่อนกดสีส้มก่อนบัฟเข้าไปวาด
อยากว่า
วาดเลย ยังไง โอเคโอเค
แต่ว่า
อ่า เรียบร้อยอุ้ยได้ได้โปรไฟล์หนึ่งอันน้อยอุ่นอ่าไป โอ้ไวขีดแค่เนี้ย <laughs> จุดแค่เนี้ย โอเคโอ้ยกรอบไอ้โปรไฟล์อีกนะอ่ะกดอีกทีนึง ไป กี่ครั้งแล้วไม่รู้ฮะโอ้โหวาดเต็มเลยนะครั้งนี้เต็ม ว้าวฮู้ฮู้เอฟเฟกต์อ่ะไป
แม่
รอบนี้ผมไม่ได้ฟังเสียงเกมเลยนะครับเนี่ยไป โอเคเดี๋ยวน้อยอุ่นต้องเตรียมไปอาบอาบน้ำไปโรงเรียนแล้วนะ โอเคโอ้โหทำไมรูปโปรไฟล์โอเมจิมาเยอะจังอีกทีนึงค่ะนี่ผมไม่ได้วาดเลยนะเนี่ยอันนี้คือน้องไออุ่นล้วนนะโอ้โหมันต้องวาดเต็มขนาดนี้เลยเหรอลูก โอ้โห
ว้า
ยาฮูโอเคอีกทีนึงค่ะ
ไม่อยาก
กิด อุ้ยอีกสี่ทีลูกอ่ะป้าป้าวาดเองไหมได้เร็วๆไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะโอเค let's go อือยังไม่ได้น้อยอุ่นไปอีก let's go Let's go โอเค วาดไอโอ้น้อยอุ่นลองเขียนชื่อตัวเองดีไหม ฮะ เขียนชื่อนะสระไอนะ
ไปเอานอนหนูก่อน
นอนหนูก่อนเหรออ่ะนอนหนูอ่ะนอนหนูอย่างเนี้ยนอนหนูโอ้โหตกใจเลยกดทีเดียวมันก็นอนหนูมันก็เป็นภาษาจีนอย่างเงี้ยแหละ โอเคครั้งนี้ผมได้เอฟเฟกต์ด้วยนะเมื่อกี้ได้เอฟเฟกต์ถาวรไปสองครั้งนะครับอ่ะไป น่าจะอีกสองครั้งมั้งลูก อ่ะครั้งสุดท้ายอุ่นวาดครั้งสุดท้ายอ่ะ ตั้งใจวาดโอเคโอ้โหแน่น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  เย้คราวนี้แหละเราจะได้กล่อง skin เราขอกรอบด้วยโอ้ยเรียบร้อยโอเคได้รูปโปรไฟล์มานะครับ มาก็ เดี๋ยวขอไปแกะ กล่อง skin นิดนึงนะครับ ว่าได้อะไรนะ โอเคอ่ะมาลองให้อุ่นแกะดูซิว่าได้อะไรคะตอนนี้โปรไฟล์โอเมจิผมมีสามนะครับอ่าโปรไฟล์ของเยน่ายังมีหนึ่งนะไป กดใช้ให้หน่อยลูกสีฟ้าสีส้มมาโอเค เย่ ยิ้มรับ skin โอ้โหเป็นซานิสนะครับนี่แทง <coughs> แทงกระซวกไส้ไปนะครับจริงๆคิวเลนปุ๊บผมก็จะมาเปิดตานี้แต่ก็ยังดีรอบนี้ไม่ได้นะครับคราวนี้ถ้าได้ถ้าผมได้วีล่าหรือคิวเลนก็จะมาเปิดนะครับนี่ผมก็จำทุกตราของ ไอ ดี นี้ได้แหละว่ายังขาดอะไรอะไรอย่างนี้นะครับโอเคหมดครับถ้าชอบยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเดี๋ยวให้อุ่นฝากช่องเป็นครั้ง ก่อนไปไออุ่นฝากช่องหน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกงกิ้งให้ด้วยนะคะ
ดังๆหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะ
ยาฮูแล้วก็อย่าลืมนะครับแคมเปญก็คือทุกทุกการหนึ่งไลค์นะฮะเป็นการบริจาคเงินเข้าบัญชีน้องไออุ่นนะเฮ้โอเคลองดูก่อนเดี๋ยวเกิดโดนสักแสนไลค์เดี๋ยวผมไม่มีตังค์จ่ายนะฮะนะโอเคได้โอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายฮู้ฮู้